สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับวันนี้เรามาเก็บตกประเด็นที่น่าสนใจครับสำหรับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเกมล่าสุดนะครับที่ผ่านมาเป็นคู่ระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านเอมิเรตสเตเดียมครับพลาดท่าพ่ายกับเวสต์แฮมคาบ้านไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับโดยการที่อาร์เซนอลครับไม่สามารถคว้ากองหน้าตัวจบสกอร์หรือว่าผู้เล่นหมายเลขเก้าเนี่ยเข้ามาเสริมทีมอาจทำให้พวกเขาครับพลาดโอกาสในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งในเกมนี้ครับก็น่าจะเห็นปัญหาครับในการขาดกองหน้านะครับแล้วก็การขาดนะครับผู้เล่นในเกมรุกซึ่งนะครับทีมรองจ่าฝูงอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเกมนี้เนี่ยพลาดท่าพ่ายนะครับเวสต์แฮมทำให้โอกาสในการลุ้นแชมป์ของพวกเขาครับอาจจะสะดุดลงแล้วนั่นเองครับโดยผลการแข่งขันในเกมนี้ครับทำให้ลิเวอร์พูลครับทีมจ่าฝูงเนี่ยทิ้งห่างอาร์เซนอลไปถึงแปดคะแนนโดยที่ทั้งคู่ครับแข่งเท่ากันนะครับและมีช่องว่างอาจจะเพิ่มขึ้นก็เป็นได้ครับหากลิเวอร์พูลครับสามารถเอาชนะนะครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมบิ๊กแมตช์นะครับในวันอาทิตย์นี้ได้โดยนะครับรายละเอียดของเกมนี้ครับปืนใหญ่อาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้านะครับก็ยังมาในชุดเก่งตัวหลักนะครับมาในแผน สี่ สาม สาม เช่นเดิมนะครับผู้เล่นเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับริคาโดคาราฟิออรีได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดียวกับมิเกลเมริโนครับที่เกมที่ผ่านมาครับเจ้าตัวเนี่ยเป็น super sub ลงมายิงคนเดียวสองประตูครับเกมนี้เนี่ยเจ้าตัวได้ออกสตาร์ทเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับส่วนนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดของเกรแฮมพอตเตอร์นะครับก็เรียกว่าจัดชุดใหญ่ชุดเต็มเท่าที่มีนะครับนำทีมโดยโมฮัมเหม็ดโคดูสแล้วก็จารอดโบเวนนะครับซึ่งเริ่มเกมครับก็ต้องยอมรับว่าเป็นเจ้าบ้านปืนใหญ่อาร์เซนอลครับที่ดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับเป็นฝั่งครองบอลนะครับแล้วก็พยายามสร้างเกมรุกครับในการเจาะเกมรับของผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมครับส่วนเวสต์แฮมนั้นครับก็เรียกได้ว่าอาศัยครับการโต้กลับแล้วก็ความเร็วนะครับของผู้เล่นเกมรุกเนี่ยเล่นงานปืนใหญ่อาร์เซนอลครับซึ่งนะครับก่อนหมดครึ่งแรกครับในนาทีที่สิบสี่เป็นประตูชัยของเวสต์แฮมครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากจังหวะที่อารอนวันบิซาก้าครับแบ็คขวานะครับเลี้ยงขึ้นไปนะครับแล้วก็สุดเส้นครับเปิดบอลจากฝั่งขวามาให้บริเวณกลางประตูครับเป็นจารอดโบเว่นโหม่งไปนะครับเข้าตุงตาข่ายก่อนที่จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ครับมาต่อในครึ่งหลังครับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับก็พยายามที่จะสร้างนะครับเกมรุกแล้วก็หาโอกาสในการทำประตูตีเสมอก่อนที่ในนาทีที่เจ็ดสิบครับสถานการณ์ของพวกเขานั้นจะแย่ลงไปอีกครับเมื่อไมลูอิสแกลลี่ครับตัวสำรองนะครับที่ลงมาถูกใบแดงครับจากจังหวะนะครับที่ไปเสียบสกัดใส่มูฮัมเหม็ดคูดูสครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยทีแรกนะครับก็ถูกนะครับผู้ตัดสินเนี่ยให้ใบเหลืองก่อนที่ วี เอ อาร์ ครับจะกลับคำตัดสินครับให้เป็นใบแดงเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยเป็นตัวสุดท้ายในการสกัดนั่นเองครับทำให้ครับในช่วงเวลาที่เหลือนั้นอาร์เซนอลเนี่ยทำอะไรเพิ่มเติมไม่ได้ครับจบเกมครับอาร์เซนอลพ่ายให้กับเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับและจากชัยชนะของทีมเยือนนะครับทำให้พวกเขาครับเพิ่งชนะเกมแรกจากแปดเกมหลังสุดทำให้พวกเขาครับปัจจุบันรั้งอันดับสิบหกของตารางพรีเมียร์ลีกในเวลานี้มีอยู่สามสิบแต้มนะครับเท่ากับอันดับสิบห้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแต่ว่าลูกได้เสียพวกเขาเนี่ยเป็นรองนั่นเองครับและหลังจากจบเกมครับกุนซือของทีมอย่างมิเกลอาร์เตต้านะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกผิดหวังมากนะครับแล้วก็โกรธมากเช่นเดียวกันครับแม้ว่าเราเนี่ยจะมีโอกาสยิงถึงยี่สิบครั้งแต่ผมก็ไม่เคยรู้สึกว่า เราเนี่ยเล่นได้ตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นเราต้องโกรธกับเรื่องนี้และหวังว่าทุกคนจะเป็นเช่นเดียวกันเพราะว่าวันนี้เราเนี่ยไม่ได้เล่นในระดับที่ต้องการและผมต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่ผมโกรธมากจริงๆมิเกลอาร์เตต้ากล่าวครับและจากสถิติในเกมดังกล่าวครับกับโอกาสยิงที่มากถึงกว่า ยี่สิบ ครั้งนะครับก็ไม่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่ครับที่แฟนบอลปืนใหญ่หลายคนครับจะออกมาหงุดหงิดครับเกี่ยวกับสโมสรครับที่สโมสรรักของพวกเขาเนี่ยไม่มีกองหน้าตัวเป้าในใช้งานซึ่งนะครับหากมีกองหน้านะครับก็อาจจะนะครับสร้างโอกาสแล้วก็เปลี่ยนเป็นประตูให้มากกว่านี้นั่นเองครับซึ่งเรียกได้ว่านะครับก็น่าหงุดหงิดอยู่ไม่น้อยนะครับที่สโมสรรักของพวกเขานั้นไม่ตัดสินใจครับเสริมกองหน้าตัวเป้าในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับก็เรียกได้ว่าหากพวกเขาพลาดท่านะครับไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ครับการนะครับไม่เสริมกองหน้าตัวเป้านะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญครับที่ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องเป็นแบบนั้นครับก็เรียกได้ว่าน่าเจ็บใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับแต่อย่างไรก็ตามครับกุนซืออย่างมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยก็น่าจะมีนะครับหนทางและก็ทางออกครับในการจัดการครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับแล้วก็หวังว่าครับปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยจะกลับมานะครับหลังจากสะดุดได้ในเกมนี้ครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม